สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาที่ เกิดเหตุนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับ ก็ได้ข่าวว่ากลุ่มบุคคล กลุ่มหนึ่งนะครับ เข้ามาขโมยปลา ก็เป็นปลาที่เลี้ยงไว้ในในบ่อนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ออยู่ที่สวน เดี๋ยวเรามาดูนะ เนี่ยตอนนี้คือบริเวณ บ่อปลานะครับ ก็จะมีปลานิลแล้วก็ปลาธรรมชาติ เห็นว่ามีการ มาขโมยปลาแล้วก็มีการ ก็คือจุดไฟเผาจุดไฟ เผาปลาบริเวณในกระท่อมนะฮะ นี่คือบ่อนะครับ มาดูบริเวณนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่คือจุดที่ จุดที่เขาจุดไฟนะโดยเอาฟืน ก็จะเป็นไม้จากกระท่อมนะ มีเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์อยู่ด้วยนะครับ นะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เราไม่ทราบ จำนวนว่ามีผู้ก่อเหตุกี่คนนะหลังจาก คนหนึ่งที่เป็นพยานบอกว่ามันเป็นการกระทำไม่ถูกต้องนะที่มา มาพบนะก็เลยได้ไปแจ้ง นี่นะครับบ่อ เนี่ยก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ จุดนี้ก็ได้ดำเนินการแจ้งทางฝ่ายปกครองนะ เดี๋ยวยังไงขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะดำเนินการเนี่ยเพื่อไม่เป็น ตัวอย่างให้กับชุมชนนะครับเพราะว่าได้ข่าวว่า มีการเข้ามา ขโมยปลากับพี่น้องนะในละแวกใกล้เคียงนะ ซึ่ง พี่น้องที่ เกษตรกรนะ ก็ต้องระวังนะ นอกจาก สิ่งอื่นใดแล้วนะก็จะมีกลุ่มที่ไม่หวังดีนะ เข้ามาขโมยดังกล่าวนะ ประกอบกับเมื่อคืนนะครับก็มีฝนตกนะก็ อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะฝนตกจุดหนึ่ง ทำให้คนกลุ่มนี้นะครับ เข้ามาก่อเหตุ ขโมยปลาดังกล่าวนะครับ ส่วน การ การใช้นะ เครื่องมือนะก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าเป็น เป็นเบ็ดหรือเป็นแหนะแต่จากการดูแล้วเนี่ย ตัวนี้คือ มีการเอามาพักไว้ที่โอ่งนะ นี่คือโอ่งของ ของกระท่อมนะครับแต่มีการพักปลาไว้ในจุดนี้ด้วยนะ นี่นะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่ก็มีการจุด จุดไฟบริเวณนี้นะครับ อันนี้คือร่องรอยนะ ก็โดยเอาเอาฟืนนี้ก็มาจากไม้ไม้ในกระท่อมนะเอามา ทำเป็นฟืนนะแล้วก็มีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะ นี่นะครับ ก็คงจะได้ดำเนินการนะฮะเพื่อปราม กลุ่มบุคคลดังกล่าวนะครับ สำหรับจุดตกปลาน่าจะเป็นจุดนี้นะครับจากร่องรอยนะ นะจุดที่นั่งตกปลาก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยมีรอยเท้านะครับ รอยเท้าเมื่อคืน น่าจะเป็นจุดนี้นะครับสำหรับการนั่งนะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้อีกนะ นี่นะครับ นี่นะ เห็นชัดเจนนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือ ต้นไม้นะครับโดนเหยียบเหยียบย่ำไปหมดเลยนะฮะ